คนที่เกิดวันศุกร์ค่ะในช่วง 7 วันข้างหน้านี้นะคะจะเจอเรื่องราวอะไรบ้างนะคะหยิบไพ่3ใบค่ะ ใบแรกค่ะ The Sun ค่ะ ใบที่2ค่ะ6เหรียญค่ะ ใบที่3ค่ะ Magician ค่ะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะในช่วง7วันข้างหน้านี้นะคะความสำเร็จอยู่ที่ตัวคุณเลยนะคะ ดวงของความสำเร็จ ของคนวันศุกร์นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเรียนนะคะในช่วงเวลานี้สดใสนะคะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จหรือว่าได้ความสำเร็จมาครอบครองในช่วงเวลานี้นะคะ มีเรื่องของการเงินที่อาจจะต้องมีการช่วยเหลือผู้คนหรือว่าเป็นการบริจาคเงินนะคะในช่วงเวลานี้นะคะทำให้คุณมีโอกาสได้มีการทำบุญทำกุศลในช่วงเวลานี้หรือว่าได้มีโอกาสได้ช่วยเหลือคนในช่วงเวลานี้นะคะ คนวันศุกร์นะคะในช่วงเวลานี้นะคะ ได้ไพ่ The Magician หมายความว่าคุณจะ มีในเรื่องของการเรียนรู้อะไรใหม่ๆเข้ามาในช่วงเวลานี้นะคะหรือได้มีการทำอะไรใหม่ๆในช่วงเวลานี้นะคะซึ่งเป็นการทำให้คุณนะคะ สร้าง ความสำเร็จ ซึ่งจะทำให้คุณพัฒนาตัวเองในช่วงเวลานี้นะคะ ทำให้คุณได้มีโอกาสประสบความสำเร็จได้มากขึ้นในช่วงเวลานี้ และไพ่ The Magician นะคะยังบ่งบอกถึงองค์ เทพที่เป็นองค์พระพรหมด้วยนะคะใครที่นับถือพระพรหมนะคะลองไปขอท่านดูนะคะไม่ว่าจะเดือดร้อนในเรื่องของการเงินนะคะการงานนะคะความรักหรือสุขภาพนะคะลองขอท่านดูนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินการงานนะคะลองไปขอท่านดูนะคะ คนวันศุกร์นะคะมีโอกาสที่จะได้ในสิ่งที่ ขอนะคะในช่วงเวลานี้ก็ขอให้คนที่เกิดวันศุกร์นะคะโชคดีกันทุกคนค่ะ ถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ